สวัสดีครับ พี่น้องชาววัยทำงานที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องฮะอะไรนะ ช่องที่จะพาคุณไปไขปริศนา ความฮาในชีวิตประจำวัน ที่บางทีก็มีเรื่องอะไรแปลกๆโผล่มาให้เราต้องร้องว่า ฮะอะไรนะ แบบไม่ทันตั้งตัว ผมฮาอารมณ์เจ้าของช่องเองครับ และงานนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไร ที่รับรองว่าคุณต้องอึ้ง ต้องทึ่ง และต้องร้องว่าฮะอะไรนะ กันอย่างแน่ แน่นอนเชื่อไหมครับว่าวิกผมปลอมที่เรามองข้ามกันไปเนี่ย มันมีเรื่องราวอะไรที่ซ่อนอยู่เยอะแยะมากมาย จากที่ผมได้ศึกษาและรวบรวมข้อมูลมานะครับ วิกผมปลอมไม่ได้เป็นแค่เพียงเครื่องประดับ หรือสิ่งที่ใช้ปกปิดศีรษะที่โล่งโจ้งเท่านั้น แต่มันคือประตูบานใหม่ที่นำไปสู่โลกอีกใบที่เราคาดไม่ถึงจากการสำรวจเล็กๆน้อยๆที่ผมทำมานะครับ จำนวนไม่น้อยเลยที่เริ่มหันมาสนใจวิกผมปลอมด้วยเหตุผลที่หลากหลาย บางคนใช้เพื่อเปลี่ยนลุคในแต่ละวัน บางคนใช้เพื่อสร้างความมั่นใจในการออกไปพบปะผู้คน หรือแม้กระทั่งบางคนก็ใช้เพื่อสร้างความสนุกสนาน และสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้าง เหมือนอย่างเพื่อนของผมคนหนึ่งที่วันดีคืนดี จู่ๆก็โผล่มาพร้อมกับวิกผมสีชมพูฟูฟ่องทำเอาผมต้องออกร้องว่าฮะอะไรนะ กันเลยทีเดียว และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้น ของเรื่องราวในวันนี้ เรื่องราวที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของวิกผมปลอม ที่จะทำให้คุณมองมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันนี้เราจะมาไขปริศนาไปพร้อมกัน ว่าวิกผมปลอมมันมีพลังวิเศษอะไรกันแน่ ถึงทำให้ชีวิตคนเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ และที่สำคัญใครกันนะที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวสุดป่วนทั้งหมดนี้ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะความฮาและความประหลาดใจกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอยู่กับผมฮาอารมณ์ไปจนจบนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่สำนักงานของผมเองครับ ทุกๆเช้า ผมจะเห็นคุณสมชาย พนักงานบัญชีวัยกลางคนที่ขึ้นชื่อเรื่องความเป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตที่รีดเรียบกริบ กางเกงที่ไม่มีรอยหยับแม้แต่น้อย รวมถึงทรงผมที่เรียบแบร่ชนิดที่ว่าลมพัดยังไงก็ไม่กระดิก คุณสมชายเป็นคนที่ไม่เคยมีอะไรแปลกใหม่ในชีวิตเลยครับ ทุกวันคือ รูทีนเดิมๆ ตื่นเช้ามาทำงาน กลับบ้าน กินข้าวดูทีวี เข้านอน วนลูปไปแบบนี้เป็นสิบสิบปี จนผมเองยังแอบคิดในใจว่า ชีวิตคุณสมชายไม่เคยมีคำว่าฮะอะไรนะโผล่มาบ้างเลยเหรอวะ และแล้ววันหนึ่ง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มันเป็นเช้าวันจันทร์ที่แสนจะธรรมดา แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในออฟฟิศ นกกระจอกร้องเจื้อแจว ตามต้นไม้ เสียงดนตรีประกอบเบ อ่ะอ่ะผมกำลังนั่งจิบกาแฟแก้วโปรด พลางอ่านข่าวเช้าในหน้าฟีด Facebook แล้วจู่ๆ คุณสมหญิง พนักงานฝ่ายบุคคลก็เดินมาสะกิดไหล่ผม พร้อมทำหน้าตาตื่นๆ คุณฮารมคะ คุณสมชาย คุณสมชายเปลี่ยนไปคะ ผมหันไปมองคุณสมหญิงด้วยความสงสัย เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเป็นอะไรครับ ปกติคุณสมชายก็เป็นคนเดิมๆไม่ใช่เหรอ คุณสมหญิงทำหน้าเหมือนเจอผี ไม่ใช่คะ คุณสมชาย อย่ามีมีผม ผมขมวดคิ้ว คุณสมชายก็มีผมอยู่แล้ว นี่ครับ คุณสมหญิง หมายถึงอะไร คุณสมหญิงทำท่าทางเลิ่กลั่ก แล้วชี้ไปที่มุมหนึ่งของออฟฟิศ คุณสมชายมีผมที่ที่ไม่ใช่ผมเดิมของเขาค่ะ ผมรีบหันไปตามทิศทางที่คุณสมหญิงชี้ แล้วสิ่งที่เห็นก็ทำเอาผมต้องสำลักกาแฟพรวดออกมา มันคือคุณสมชาย แต่แต่ว่าคุณสมชายมีผม ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิด คุณสมชายมีผม แต่ไม่ใช่ผมเดิมที่เคยเห็น ผมทรงใหม่ของเขา มันเป็นทรงที่แปลกกตาออกไปอย่างสิ้นเชิง มันฟูฟ่อง มันหยิก และมันมีสีชมพู สีชมพูอ่อนๆเหมือนสายไหม ฮะอะไรนะ ผมเผลออุทานออกมาเสียงดังลั่น จนพนักงานคนอื่นๆ หันมามองจนตาเดียว คุณสมชายที่ปกติเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกทางสีหน้า ก็ดูเหมือนจะมีความสุขแปลกๆ เขาดูสดใสขึ้น ยิ้มแย้มขึ้น พูดจามากขึ้น และดูเหมือนจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ผมเดินเข้าไปหาคุณสะ มันใช่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น คุณสมชายครับ นี่ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย คุณสมชายยิ้มกว้าง อ๋อ นี่เหรอครับ วิกผมปลอมครับ วิกผมปลอม ผมถึงกับผงะ แต่แต่ว่าทำไมถึงเป็นสีชมพูครับ คุณสมชายหัวเราะ ก็ผมอยากลองอะไรใหม่ๆดูบ้าง นี่ครับ เบื่อผมทรงเดิมๆแล้ว ผมมองคุณสมชายตั้งแต่หัวจรดเท้าอีกครั้ง แล้วก็ต้องยอมรับว่าวิกผมปลอมสีชมพูทรงนี้ มันทำให้คุณสมชายดูเป็นคนละคนจริงๆ จากคนที่เคยดูน่าเบื่อและจืดชืด ตอนนี้เขากลายเป็นจุดเด่นของออฟฟิศไปแล้ว และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปริศนาวิกผมปลอมป่วนโลก ที่ผมจะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบกัน หลังจากที่คุณสมชายปรากฏตัวพร้อมวิกผมสีชมพูปริศนา วิกผมปลอมก็เริ่มเข้ามาในหัวผมทันที ผมเริ่มสงสัยว่าอะไรคือแรงบันดาลใจ ที่ทำให้คุณสมชายเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ มันเป็นแค่การเปลี่ยนลุคธรรมดา หรือมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ ผมเริ่มออกสืบ ใช่ครับ สไตล์นักสืบโคนันเลยครับ เริ่มจากการสังเกตพฤติกรรมของคุณสมชายอย่างละเอียด ทุกอ่าง อิริยาบถทุกคำพูดทุกการกระทำผมเฝ้าดูเขาเหมือนเหยี่ยวที่จ้องจับเหยื่อ แต่เหยื่อของผมคือวิกผมปลอมนะครับ ผมเริ่มคุยกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นเพื่อรวบรวมข้อมูล บางคนบอกว่าคุณสมชายไปปรึกษาหมอจิตแพทย์ เพราะเครียดเรื่องงาน บางคนบอกว่าคุณสมชายเพิ่งเลิกกับแฟนเก่า แล้วอยากจะเปลี่ยนลุคใหม่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ บางคนถึงขั้นบอกว่านสมชายโดนหลอกให้ซื้อวิกผมปลอมราคาแพงจากแก๊งมิจฉาชีพ ฮะ อะไรนะ นี่มันวิกผมปลอมหรือคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเนี่ย ข้อมูลที่ได้มามันตีกันมั่วไปหมด ผมยิ่งงงเข้าไปใหญ่ แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ครับ ผมตัดสินใจว่าจะต้องค้นหาต้นตอของวิกผมปลอมสีชมพูนี้ให้ได้ ผมเริ่มจากการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต วิกผมปลอมสีชมพู วิกผมปลอมที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน อีกผมปลอมราคาแพง พิมพ์ไปสารพัดคำ จนเจอเข้ากับกระทู้หนึ่งในพัน คลิปที่มีคนมาตั้งคำถามว่าทำไมแฟนถึงชอบใส่วิกผมปลอมสีฉูดฉาด ผมรีบกดเข้าไปดู ทันทีแล้วก็พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย มีหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ของตัวเองกับวิกผมปลอม บางคนบอกว่าวิกผมปลอมทำให้พวกเขากล้าทำในสิ่งที่ปกติไม่กล้าทำ บางคนบอกว่าวิกผมปลอมช่วยให้พวกเขารอดจากสถานการณ์ บางคนถึงขั้นบอกว่าวิกผมปลอมช่วย อย่าให้พวกเขามีแฟนฮะ อะไรนะ นี่มันวิกผมปลอมหรือยันเรียกผู้ ยิ่งอ่านผมก็ยิ่งสับสน แต่ก็ยิ่งอยากรู้ ผมเริ่มสงสัยว่าวิกผมปลอม มันมีพลังอะไรกันแน่ ทำไมมันถึงมีอิทธิพลต่อชีวิตคนได้มากขนาดนี้ ผมตัดสินใจว่าผมจะต้องเจาะลึกเข้าไปในโลกของวิกผมปลอมให้ถึงที่สุด เพื่อไขปริศนา ผมตัดสินใจไปที่แหล่งกำเนิดของวิกผมปลอม ผมไปเดินสำรวจร้านขายวิกผมปลอมหลายๆ ร้าน ทั้งในห้างสรรพสินค้า ตลาดนัด และร้านค้าออนไลน์ ผมอยากรู้ว่าอะไร คือสิ่งที่ทำให้ผู้คนตัดสินใจซื้อวิกผมปลอม ทำไมถึงมีวิกผมปลอม หลากหลายรูปแบบ หลากหลายสีสันขนาดนี้ ผมเดินเข้าไปในร้านวิกผมร้านหนึ่งที่ดูภายนอกแล้วเหมือนร้านขายขนมมากกว่า และร้านขายวิกผม เพราะมีสีสันสดใสเต็มไปหมด ยินดีต้อนรับค่ะ ไม่ทราบว่าสนใจวิกผมแบบไหนดีคะ เสียงพนักงานต้อนรับที่ดูน่ารัก แต่ผมของเธอ เธอย้อมผมเป็นสีรุ้ง ฮะ อะไรนะ ผมเผลออุทานอีกแล้ว เออ คือผมมาดูมาดูครับ อยากจะทราบว่าทำไมคนถึงนิยมใส่วิกผมปลอมกันครับ ผมถามไปตรงๆ พนักงานสาวคนนั้นยิ้มกว้าง อุ้ยคุณลูกค้าคะ วิกผมปลอมนี่แหละคะ คือเทรนด์สั้นใหม่ของคนยุคนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนลุคนะ แต่เปลี่ยนชีวิตเลยนะคะ ผมมองเธอด้วยความสงสัย เปลี่ยนชีวิตเลยเหรอครับ เธอพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น ใช่ค่ะ ลองคิดดูสิคะคุณลูกค้า อยากเป็นคนใหม่ในวันไหนก็ได้ อยากเป็นสาวหวานผมยาวสลวย หรือเป็นสาวเปรี้ยว ผมสั้นสุดซ่า ก็ทำได้หมด แถมยังไม่ต้องเสียเวลาทำผม ไม่ต้องกลัวผมเสียด้วยนะคะ ผมเริ่มสนใจ ในคำพูดของเธอแล้ว แล้วมันช่วยเรื่องอะไรอีกครับ เธอเดินไปหยิบ วิกผมสีฟ้าสดใสมาให้ผมดู วิกผมปลอมช่วยสร้างความมั่นใจค่ะ บางคนอาจจะกังวลเรื่องผมบาง ผมร่วง พอได้ใส่วิกผมปลอมที่สวยงาม ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้น กล้าออกไปพบปะผู้คนมากขึ้น บางคนก็ใช้เพื่อปลดปล่อยความเป็นตัวเองค่ะ ในชีวิตจริงเราอาจจะต้องอยู่ในกรอบบางอย่าง แต่พอได้ใส่วิกผมปลอมที่เราชอบ ก็เหมือนได้ปลดปล่อยจินตนาการได้ เป็นตัวของตัวว่าเองอย่างเต็มที่ ผมเริ่มเห็นภาพแล้วครับ นี่มันไม่ใช่แค่เส้นผมที่ถักทอขึ้นมา แต่มันคือเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมเริ่มรู้สึกว่าปริศนาวิกผมปลอมเริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้ว แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนทั้งหมด ผมยังคงสงสัยว่า ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ใครกันแน่ที่ทำให้คุณสมชาย กล้าใส่วิกผมสีชมพูไปทำงาน มาตัดสินใจที่จะสืบหาเบาะแสต่อไป ผมกลับมาที่บ้านพร้อมกับข้อมูลที่รวบรวมได้จากร้านวิกผมปลอม ผมนำข้อมูลทั้งหมดมานั่งพิจารณาอย่างละเอียด คืนนั้นผมแทบไม่ได้นอน ผมอ่านบทความเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนวัยทำงาน อ่านงานวิจัยเกี่ยวกับจิตวิทยาของสีสัน และที่สำคัญคืออ่านรีวิววิกผมปลอมนับร้อยนับพันรีวิว ผมเริ่มเห็น pattern บางอย่าง คนที่ใส่วิกผมปลอมมักจะเป็นคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต บางคนต้องการเปลี่ยนลุคเพื่อพื้นความสนุกสนาน บางคนต้องการเปลี่ยนเพื่อความมั่นใจ บางคนต้องการเปลี่ยนเพื่อเริ่มต้นใหม่ และที่น่าสนใจคือมีรีวิวจำนวนมากที่พูดถึงวิกผมปลอมว่าเป็นตัวช่วยในการก้าวผ่านปัญหาบางอย่างในชีวิต บางคนบอกว่าวิกผมปลอมช่วยให้พวกเขารอดจากอาการซึมเศร้า บางคนบอกว่าวิกผมผมปลอมช่วยให้พวกเขากล้าขอคนที่ชอบเป็นแฟน บางคนถึงขั้นบอกว่าวิกผมปลอมช่วยให้พวกเขาได้เลื่อนตำแหน่ง ฮะ อะไรนะ นี่มันวิกผมปลอมหรือยันมหามงคลเนี่ย ยิ่งอ่านผมก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกันอยู่ ผมพยายามหาจุดเชื่อมโยงระหว่างคุณสมชายกับเรื่องราวต่างๆที่ผมเจอ ผมคิดถึงคำพูดของคุณสมชายที่บอกว่าเบื่อผมทรงเดิมๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่เบื่อทรงผม แต่เบื่อชีวิตเดิมๆด้วย หรือเปล่าแล้ววิกผมปลอมสีชมพูล่ะ ทำไมต้องเป็นสีชมพู ผมลองค้นหาความหมายของสีชมพูในทางจิตวิทยา สีชมพูมักจะเกี่ยวข้องกับความอ่อนโยน ความรัก ความเมตตา และความร่าเริง หรือว่าคุณสมชายกำลังต้องการสิ่งเหล่านี้ในชีวิต ผมรู้สึกเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆ เริ่มออกกัน ผมเริ่มเห็นภาพรวมของปริศนา แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ ผมยังคงสงสัยว่าใครคือกุญแจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ใครคือคนที่ทำให้คุณสมชายกล้าที่จะปลดปล่อยตัวเอง ออกมาจากกรอบเดิมๆ ผมตัดสินใจที่จะไปหาพยานปากสำคัญที่น่าจะรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้ พยานปากสำคัญที่ผมกล่าวถึงก็คือ ป้าสมศรีแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวหน้าออฟฟิศครับ ป้าสมศรีเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องราวของพนักงานทุกคนในออฟฟิศ เธอรู้ทุกเรื่องตั้งแต่ใครแอบชอบใคร ใครแอบบ่นหัวหน้า หรือแม้กระทั่ง ใครแอบกินก๋วยเตี๋ยวสองชามตอนเที่ยง ผมเดินเข้าไปนั่งที่ร้านป้าสมศรี ป้าสมศรีครับ วันนี้ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาหน่อยครับ ป้าสมศรียิ้มอย่างใจดี อ้าว คุณหา อารมณ์มีอะไรให้ป้าช่วยล่ะจ๊ะ เรื่องสาวๆเหรอ ผมส่ายหัว ไม่ใช่ครับป้า เรื่องของคุณสมชายครับ ป้าสมศรีทำหน้าครุ่นคิด อ๋อ คุณสมชายเหรอ มีอะไรกับคุณสมชายล่ะ ผมอธิบายเรื่องวิกผมสีชมพูของคุณสมชายให้ป้าสมศรีฟัง ป้าสมศรีฟังไปยิ้มไปพอผมพูดจบ เธอก็หัวเราะเบาๆ อะไรนะ ผมตกใจ ป้าครับ ป้าก็อุทานเหมือนผมเลย ป้าสมศรี อีหัวเราะอีกครั้ง ก็มันน่าอุทานจริงๆนั่นแหละจ้ะ ผมรีบถามต่อ ป้า พอจะรู้ไหมครับ ว่าทำไมคุณสมชายถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ป้าสมศรีวางชามก๋วยเตี๋ยวลง แล้วมองหน้าผมอย่างจริงจัง คุณหา อารมณ์เอ๋ย บางทีเรื่องราวบางอย่างก็ไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังหรอกนะจ๊ะ ผมงง อ้าว แล้วทำไมคุณสมชายถึงเปลี่ยนไปล่ะครับ สมศรีถอนหายใจ คุณสมชายเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละจ้ะ ที่ อยากจะลองอะไรใหม่ๆในชีวิตบ้าง แต่ทำไมต้องเป็นวิกผมปลอมสีชมพูครับ ผมยังคงสงสัย ป้าสมศรีชี้ไปที่กระจกเงาเล็กๆ ที่อยู่หน้าร้านคุณหาอารมณ์ เห็นอะไรในกระจกไหมจ๊ะ ผมมองไปที่กระจกเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง เห็นตัวเองครับ ป้าสมศรีพยักหน้า ใช่จ้ะ บางทีคนเราก็อยากจะเห็นตัวเองในมุมมองใหม่ๆบ้าง คุณสมชายเขาก็คงจะเบื่อกับตัวเองในเวอร์ชั่นเดิมๆแล้วล่ะจ้ะเขาแค่อยากจะลองเป็นอีกคนหนึ่งดูบ้าง ผมเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วครับ นี่มันไม่ใช่เรื่องของใครอยู่เบื้องหลัง แต่มันเป็นเรื่องของตัวตนที่ถูกปลดปล่อยออกมา แต่ก็ยังไม่ทั้งหมด ผมยังคงรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ขาดหายไป ผมยังคงสงสัยว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณสมชายตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในครั้งนี้ เขายังคงต้องการจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเพื่อไขปริศนาให้สมบูรณ์ ผมตัดสินใจที่จะไปหาคำตอบที่งานเทศกาลวิกผมสุดป่วนครับ ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิด มันมีงานเทศกาลวิกผมปลอมจริง ๆ ครับ ที่นั่นมีคนหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายวัย ที่มารวมตัวกันด้วยความหลงไหลในวิกผมปลอม ผมเดินเข้าไปในงานท่ามกลางวิกผมหลากสีสัน สไตล์ที่แตกต่างกันไป ผมรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกอีกใบ มีทั้งวิกผมทรงนักร็อก วิกผมทรงเจ้า หญิงวิกผมทรงการ์ตูน และที่น่าสนใจคือมีวิกผมทรงคุณสมชายที่เป็นสีชมพูด้วยฮะ อะไรนะ นี่มันแรงบันดาลใจจากคุณสมชายชัดๆ ผมเดินไปตามบูธต่างๆ พูดคุยกับผู้คนมากมายที่มางานนี้ ทุกคนดูมีความสุข ดูมั่นใจในตัวเอง และดูเหมือนจะปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ ผมได้ยินเรื่องราวมากมายที่น่าสนใจ บางคนบอกว่าวิกผมปลอม ช่วยให้พวกเขากล้าแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองเป็น บางคนบอกว่าวิกผมปลอม ช่วยให้พวกเขารอดจากสายตาของคนแปลกหน้า บางคนถึงขั้นบอกว่าวิกผมปลอม ช่วยให้พวกเขามีตัวตนใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ผมเริ่มเห็นภาพรวมแล้วครับ วิกผมปลอมไม่ใช่แค่แฟชั่น แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง มันคือสัญลักษณ์ของการปลดปล่อย มันคือสัญลักษณ์ของการค้นพบตัวตนใหม่ ผมเริ่มยิ้มรู้สึกว่าปริศนาที่ค้างคาอยู่ในใจกำลังจะได้รับการเฉลย ผมเดินไปที่บูธหนึ่งที่ดูโดดเด่นกว่าใคร มีวิกผมปลอมมากมายวางเรียงราย และมีคนยืนมุงกันเต็มไปหมด ผมเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นคนที่ยืนอยู่หลังบูธ มันคือคุณวิชัย ช่างทำผมชื่อดังที่เคยทำผมให้ดาราหลายคน คุณวิชัยเป็นคนที่ขึ้นชื่อเรื่องความกล้า บ้าบิ่นในการสร้างสรรค์ทรงผมที่ไม่เหมือนใคร อะไรนะ นี่มันคุณวิชัยตีอวบเป็นๆเลยนี่นะ ผมเดินเข้าไปทักทายคุณวิชัย สวัสดีครับ คุณวิชัย ผมห้าอารมณ์ครับ เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องราวแปลกๆในชีวิตวัยทำงานครับ คุณวิชัยยิ้มกว้าง สวัสดีครับ คุณห้าอารมณ์ ยินดีที่ได้รู้จักครับ สนใจวิกผมปลอมแบบไหนครับ หรืออยากลองเปลี่ยนลุคดูบ้างไหมครับ ผมรีบถามคำถามที่ค้างคาใจคุณวิชัยครับ ผมสงสัยมานานแล้วว่าทำ ไม่คนถึงนิยมใส่วิกผมปลอมกันครับ แล้วคุณวิชัยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของคุณสมชายที่ออฟฟิศผมหรือเปล่าครับ คุณวิชัยหัวเราะเบาๆ อ๋อ คุณสมชายเหรอครับ ผมนี่แหละครับ คือคนที่อยู่เบื้องหลังวิกผมสีชมพูของคุณสมชาย ฮะอะไรนะ ผมถึงกับอึ้ง นี่แหละครับ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ผมตามหามานาน คุณวิชัยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผมฟังเรื่องของคุณสมชายเหรอครับ จริงๆ แล้วคุณสมชายเป็นเพื่อนสมัยเรียนของผมเองครับ เราไม่ได้เจอกันมานานมากแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งคุณสมชายเขาไลน์มาหาผมครับ เขาบอกว่าเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตเดิมๆ รู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีสีสันเลย เขาอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ ดูบ้าง แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ผมก็เลยแนะแนนให้เขาลองเปลี่ยนลุคดูครับ ผมถามแล้วทำไมต้องเป็นวิกผมปลอมสีชมพูครับ คุณวิชัยยิ้ม ตอนแรกผมก็เสนอทรงผมอื่นๆ ให้คุณสมชายดูนะครับ แต่คุณสมชายเขากลับบอกว่าเขาอยากได้อะไรที่มันแปลกๆ ไม่เหมือนใคร แล้วก็ให้ผมเลือกสีที่คิดว่าเหมาะกับเขาที่สุด ผมก็เลยลองออกแบบวิกผมสีชมพูให้เขาดูครับ เพราะผมรู้สึกว่าสีชมพูมันเป็นสีแห่งความรัก ความสดใสและความเป็นอิสระ ผมคิดว่าคุณสมชายต้องการสิ่งเหล่านี้ในชีวิตครับ แล้วคุณสมชายก็ตัดสินใจใส่วิกผมสีชมพูไปทำงานเลยเหรอครับ ผมถามอย่างทึ่งๆ คุณวิชัยพยักหน้า ใช่ครับ ผมเองก็ตกใจเหมือนกันครับ ไม่คิดว่าเขาจะกล้าขนาดนี้ แต่เขาก็กล้าจริง ๆ ครับ เขาบอกว่าพอได้ใส่วิกผมสีชมพูแล้ว เขารู้สึกเหมือนเป็นคนละคน เขารู้สึกกล้าพูด กล้าแสดงออก กล้าทำในสิ่งที่ปกติไม่กล้าทำ เขาบอกว่าวิกผมสีชมพู มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่ทำให้เขากล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น เขาบอกว่ามันทำให้เขากลับมามีความสุขในชีวิตอีกครั้ง ผมฟังเรื่องราวของคุณวิชัยแล้ว ก็รู้สึกทึ่ง นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของวิกผมปลอม แต่มันคือเรื่องของการค้นพบตัวตนของตัวเอง เรื่องของการปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน คุณวิชัยไม่ได้แค่ทำวิกผมปลอม แต่เขากำลังสร้าง มุมสรรโอกาสให้ผู้คนได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมได้คำตอบแล้วครับ ปริศนาวิกผมปลอมป่วนโลกไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังที่คอยชักใย แต่คนที่อยู่เบื้องหลังคือตัวตนของแต่ละคนที่พร้อมจะถูกปลดปล่อยออกมา และวิกผมปลอมก็เป็นแค่เครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้การปลดปล่อยนั้นเป็นไปได้ง่ายขึ้น นี่แหละครับ คือคำตอบของปริศนาทั้งหมดฮะ อะไรนะ คุณเคยคิดดูไหมครับ ว่าวิกผมปลอมจะมีพลังวิเศษขนาดนี้ นี่มันไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง และนี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดของวิกผมปลอมป่วนโลกฮะอะไรนะ ที่ผมอยากจะนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ จากคุณสมชายที่เคยจืดชืด ไร้สีสัน กลับกลายเป็นคนที่มีชีวิตชีวา มีความสุข และมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ด้วยพลังของวิกผมปลอม สีชมพู เรื่องราวนี้มันทำให้ผมเห็นว่าวิกผมปลอมไม่ใช่แค่สิ่งของธรรมดาธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงมันคือโอกาสที่จะทำให้เราได้ค้นพบตัวตนใหม่ๆ ของตัวเอง และมันก็คือประตูที่จะพาเราไปสู่ยุคใหม่ของการใช้ชีวิต ยุคที่เราสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากเป็น ยุคที่เราสามารถปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะกำลังเบื่อหน่ายกับชีวิตเดิมๆ ไม่ว่าคุณจะกำลังมองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ หรือไม่ว่าคุณจะแค่อยากกล่องเปลี่ยนลุคเพื่อความสนุกสนาน ลองพิจารณาวิกผมปลอมดูนะครับ มันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่จะทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้น และมันอาจจะทำให้คุณได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ ที่คุณเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ และที่สำคัญมันอาจจะทำให้คุณได้ร้องว่าฮะอะไรนะ กับชีวิตของคุณเองเหมือนกัน ผมอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ ลองหันกลับมามอง ตัวเองลองสำรวจความต้องการที่แท้จริงในใจของคุณดูนะครับ บางทีคุณอาจจะพบว่าสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของคุณ ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ มันอาจจะซ่อนอยู่ในวิกผมปลอม สีสันสดใส ที่คุณเองก็คาดไม่ถึง นี่แหละครับ คือรุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ของการใช้ชีวิต ยุคที่เราไม่ได้จำกัดอยู่แค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่เรากำลังพูดถึงการปลดปล่อยตัวตนภายใน สู่โลกภายนอกอย่างอิสระ ฮะ อะไรนะ คุณพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่นี้แล้วหรือยังครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราววิกผมปลอมป่วนโลก ฮะอะไรนะ ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคงจะถูกใจพี่น้องวัยทำงานทุกคนนะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรือมีเรื่องราวฮะอะไรนะ ของตัวเองที่อยากแบ่งปัน อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมข้างล่างด้วยนะครับ ผมจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย และถ้าใครกำลังลังเลที่จะลองเปลี่ยนลุคหรือกำลังมองหาตัวตนใหม่ๆอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำให้ลองพิจารณาวิกผมปลอมดูนะครับ ไม่แน่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลก็ได้ แล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือทำให้คุณหัวเราะได้บ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูกันด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่องฮะอะไรนะ ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความฮาทุกปริศนา และทุกเรื่องราวฮะอะไรนะ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอทุกสัปดาห์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ ผมห้าอารมณ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฮะอะไรนะ